ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 มี 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ล่าสุดผู้สูงอายุคนที่มี 7 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 1,000 บาท มาดูกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ ไม่ได้เงินครับ โอเค มา เราจะไล่กันไปทั้ง 7 ข้อครับ แล้วคุณเช็คไปพร้อมผมเลยว่า 7 ข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี คุณจะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ย ไม่มี 7 ข้อ คุณก็จะได้เงินครับ โอเค มาดูกันเลยครับว่าคุณจะได้เงินไหม มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่1เนี่ยคุณมีอายุต่ำกว่า 60 ปีหรือเปล่า หากคุณอายุต่ำกว่า 60 ปีครับ ในที่นี้ทาง ของ ภาครัฐได้มีการกำหนดเอาไว้ว่าคนที่อายุต่ำกว่า 60 ปี แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าว่าคุณ อายุต่ำกว่า 60 ปี คุณไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ เมื่อไม่ได้เป็นผู้สูงอายุก็จะไม่ได้เงิน ในครั้งนี้ครับ การได้เงินจะได้ให้กับผู้สูงอายุเท่านั้น ซึ่งจะตัดเกณฑ์ที่อายุ 60 ปีแล้วก็ขึ้นไป ถึงจะได้เงินนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าอายุต่ำกว่า 60 ปีก็จะไม่ได้เงิน นี่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ คุณเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า คุณเนี่ยเพิ่ง เคยได้ยินคำว่าเบี้ยผู้สูงอายุใน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินเบี้ยผู้สูงอายุครั้งนี้เป็นครั้งแรก แสดงว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินมาก่อนครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนแล้ว แต่เคยลงทะเบียนไปแต่ไม่ผ่านการลงทะเบียน ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณไม่ได้เงินเหมือนกัน ดังนั้น คุณจะต้องไม่มีข้อนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยมันก็จะไม่ได้เงินเนี่ยต้องไม่มีข้อนี้ ถ้าเกิดว่ามีปุ๊บไม่ได้เงินทันทีก็คือ คุณเป็นคนที่ไม่เคยลงทะเบียนและไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็จะไม่ได้เงินครับ โอเค ก็ ต้อง ไม่เป็นตามนี้ครับโอเคก็คือคุณต้องเคยลงทะเบียนและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนี่คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ คุณเนี่ยไม่เคยได้รับเงินเข้าเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเลย เพราะว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยเคยได้เงินเข้าในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับ มันก็ จะเป็นตัวที่ชี้ผลเลยว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณก็จะได้รับเงินเหมือนกัน แต่หากว่าไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน มันก็จะทำให้เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เหมือนกันครับ ดังนั้น ถ้าหากว่า คุณมีข้อนี้ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนนี้มาก่อน ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เงินในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยครับนี่ข้อ 3 ข้อที่4เนี่ยบัญชีธนาคารที่มีไว้รับเงินของผู้สูงอายุของท่านนั้นๆนะครับ ที่คุณดูเผื่อเขาเนี่ย มีการปิดใช้งานไป ทำให้เงินโอนเข้าไม่ได้ ถ้าบัญชีธนาคารที่ให้ไปทางภาครัฐเนี่ยมีปิดใช้งานไปแล้วเนี่ยหรือเผลอปิดใช้งานไป เงินจะโอนเข้าแล้วเข้าไม่ได้ ไม่สามารถโอนเงินได้สำเร็จ ดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ต้องไปตรวจสอบเช็คบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ตอนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุกับภาครัฐว่า ได้เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับและอย่าไปเผลอปิดมันนั่นเอง เพราะถ้าหากว่าคุณไปเผลอปิดมันก็แสดงว่าคุณเนี่ย มีข้อนี้ครับ ก็จะทำให้คุณ ไม่ได้เงินได้นั่นเองครับ ก็จะเป็นไปตามนี้ ก็คือบัญชีธนาคารคุณปิดใช้งานไป จะทำให้ไม่ได้เงิน ถ้าเปิดใช้งานอยู่ และยังรับเงินได้ตลอดลองโอนเงินเข้าไปดูมันโอนได้สำเร็จก็ได้เงินครับนี่ข้อ 4 แล้วก็ข้อที่ 5 ครับ คุณเนี่ยเป็นผู้ที่รับ เบี้ยผู้สูงอายุ แต่ว่า มีการ ถึงแก่กรรมไป แล้วนะครับ ก็คือไม่มีชีวิตอยู่นั่นเอง กรณีถ้าไม่มีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเป็นในช่วงระหว่างก่อนที่จะถึงวันที่ให้เงินคือวันที่ 8 พฤศจิกายน อย่างเช่นวันที่ 1 2 3 เนี้ยก็สามารถที่จะให้ พยานรับรอง 2 คนครับ แล้วก็สามารถรับเงินในเดือนนั้นของผู้สูงอายุได้ แต่ถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตไปหรือถึงแก่กรรมไปอย่างยาวนานแล้วหลายเดือนหลายปีแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินในครั้งนี้นะครับ นี่คือข้อที่ 5 ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีข้อนี้ไม่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เงินโอเคแต่หากว่ามีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงสดชื่น ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติ แบบนี้ก็จะได้รับกันไปครับ ข้อ 5 ต่อไปข้อที่ 6 ครับ อายุต่ำกว่า 90 ปี ใครที่อายุต่ำกว่า 90 ปีเนี่ยถึงแม้ว่าจัดไว้เป็นผู้สูงอายุก็จริงครับ จะไม่ได้ 1,000 บาท เพราะว่าจำนวนเงินที่ได้ครับ ได้ตามขั้นบันได ได้เงินตามอายุครับ คนที่จะได้มากสุดคือคนที่อายุ 90 ปีขึ้นไปครับ จะได้ 1,000 บาท ทีนี้พออายุ ล่นลงมานะครับ เรื่อยๆ ก็จะได้ลดลงมา ตามอายุนะครับอย่าง 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท พอ 80 ปีถึง 89 ปีเนี่ยได้ 800 70 79 ปีได้ 700 แล้ว 60 ปีปุ๊บก็ได้ 600 ดังนั้นใครที่เพิ่งลงทะเบียนแล้วเพิ่งผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณจะเริ่มได้ 600 ก่อนนะครับถ้าหากว่าเดือนที่แล้วคุณได้ 600 ก็มีโอกาสที่เดือนนี้คุณอาจจะได้ 600 ด้วยเหมือนกัน เว้นแต่ว่าคุณก้าวข้ามอีกอายุหนึ่งนะครับ ไปสู่อายุที่ได้มากขึ้นเป็น 700 800 ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนหากว่าคุณได้เดือนที่แล้ว 700 เดือนนี้ก็จะได้ 700 นะครับ เดือนที่แล้ว 800 เดือนนี้ก็อาจจะได้ 800 หรือได้มากกว่านั้น หรือบางคน ได้ 800 อยู่อาจจะได้ 1,000 บาทก็เป็นไปได้ครับ ตรงนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นการให้แบบขั้นบันไดนะ โอเคไอ้เรื่องของ 1,000 ถ้วนหน้า 3,000 ถ้วนหน้า ตรงนี้ต้องรอประกาศกับทางภาครัฐอีกทีหนึ่ง นั่นเอง โอเคนี่ก็เป็นแบบนี้ครับ ตัวอย่างการให้เงินก็จะเป็นแบบ60 บาทเนี่ยก็จะได้600 60อายุ60 ปีครับได้600อายุ66 ปีได้600 70 ปีได้700 75 ปีได้700อายุไม่ถึง80 ปีครับ79เนี่ยก็ได้700 84 ปีได้800 89 ปีได้800 91 ปีได้1,000 97 ได้ 1,000 101 ปีได้ 1,000 นี่ตัวอย่างครับ แล้วข้อสุดท้ายครับคือข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ครับคือได้เงินเข้าในวันที่โอนเงินเข้าเนี่ย ก็คือวันที่ 8 พฤศจิกายน เข้าในบัญชีที่คุณให้ไว้แล้วเมื่อรับตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณพอถึงวันเงินเข้าคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาทครับเป็นเพราะเหตุผลเดียวเลยว่า เพราะคุณเนี่ยอายุยังไม่ถึง90 ปีครับ เพราะว่าคนที่90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้ 1,000 บาทหากคุณยังอายุไม่ถึง90 ปี ก็จะได้ตามขั้นบันไดตามอายุที่เล่าให้ฟังไปจะไม่ได้ 1,000 บาทนะตรงนี้ต้องเคลียร์ความชัดเจนให้คุณเข้าใจกันแบบนี้ครับ เพราะถ้าหากว่าพอถึงเงินวันเข้าจริงเนี่ยมันจะได้ตาม ไม่เท่ากันทุกคนจะได้ตามขั้นบันไดครับ โอเคนี่คือข้อที่ 7 ถ้าคุณมีข้อนี้คือกรณีที่มีเงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาทแสดงว่าอายุคุณยังไม่ถึง90 ปีขึ้นไปถึงเลยไม่ได้ 1,000 บาทนั่นเอง นี่ข้อ 7 ก็เมื่อคุณทั้ง 7 ข้อเนี่ยคุณเช็คแล้ว คุณ รอดนะครับก็คือไม่มีหมดเลยก็จะได้เงินแต่ถ้าคุณมี 7 ข้อ ข้อใดข้อหนึ่งนะครับข้อที่สำคัญเนี่ยก็จะไม่ได้เงินได้นะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้จะทำการโอนปกติแล้วต้องโอนทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนแต่ในครั้งนี้ทุกวันที่ 10 เนี่ย ดันตรงกับวันอาทิตย์ พอเมื่อวันที่ 10 ตรงกับวันอาทิตย์แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการโอนเงินก็จะล่นลงมาให้เร็วขึ้นนะตามวันจันทร์ถึงศุกร์ ที่รัฐไม่ได้หยุด ก็เลยทำให้การโอนเงิน จึงเป็นวันที่ 8 พฤศจิกายนครับซึ่งวันที่ 8 พฤศจิกายนตรงกับวันศุกร์ และเสาร์ก็ 9 นะครับ 10 ก็วันที่ 10 10 ก็วันอาทิตย์นะ เสาร์ก็ 9 10 อาทิตย์ ทำให้รอบนี้ได้เร็วขึ้นเป็นวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ครับ นี่ก็คือ ที่มาฝากกับทุกท่านครับเป็นข้อมูลสำคัญ เรื่องนี้สำคัญมากนะก็มาฝากกัน อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจกันจริงๆครับว่าคุณจะได้เท่าไหร่นั้นเนี่ยถ้าคุณมี 7 ข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน 1,000 บาทแต่ถ้าเช็คแล้วคุณไม่มีเลยทั้ง 7 ข้อคุณได้เงิน 1,000 บาทครับ